ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้สู่ผู้สุคนนะครับที่อยู่ในช่องของอัมพร ภายอุ่มนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือน 4ครับพี่น้อง เดือน 4 ฮีต 12 คอง 14 เดือนนั้นๆ นะครับ เดือนนั้น สงฆ์เจ้าปริวาสกรรมเดือน 2 นำเข้าไปบุญคูณลานเดือน 3 บุญข้าวจี่ เดือน 4 บุญผะเหวดพี่น้องผม เดือน 5 บุญมหาสงกรานต์ เดือน 6 บุญบั้งไฟ เดือน 7 บุญสำหะ เดือน 8 บุญเข้าพรรษา เดือน 9 เข้าประดับดิน เดือน 10 ออกพรรษา เดือน 10 นี่บุญข้าวสากครับพี่น้อง ขออภัย เดือน 10 บุญข้าวสาก เดือน 11 นี่ออกพรรษา 11 ต่อ 12 นี่บุญกฐิน และสุดท้ายเดือนลอยกระทงครับพี่น้อง เดือน 12 บุญลอยกระทงเนาะ ช่วงนี้ครับพบกับผมช่วงที่หนึ่งในหั้นก็เป็นผู้อัญเชิญผะเหวดเทศน์มหาชาตินะครับของอำเภอขุนหาญ ทีมงานของอำเภอขุนหาญเนาะ เชิญผะเหวดเข้าสู่เมือง ของเก่าบ่ได้เล่ามันลืมครับพ่อแม่พี่น้อง ฮ้องเพลงได้ คันว่าบ่ได้ซ้อมอาจสิหลงได้เนาะ บทกลอนก็คือกันครับพี่น้อง มื้อนี้มาซ้อมครับ ในบทอัญเชิญผะเหวดเข้าสู่เมือง พี่น้องอาจสิเคยได้ฟังนะครับ ตอนที่ผมเชิญอาจสิเป็นของมหาเสวงหรือว่ามูลมรดกอีสานนะครับ อันนี้ได้มาจากท่านอาจารย์พระครูนะครับ ปัญญาพัฒนาธรครับ เจ้าคณะอำเภอขุนหาญให้มา มาลองฟังเบิ่งครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใด พี่น้องเอ๋ย พะนะว่า ผะเหวดนั้นท่านช้างปัจจนเคนโตประเสริฐ ดุจเลิศล้ำท่านช้างแม่นเมืองเมือง กะบ่เคืองฮอดคำแค้น ฝูงชนนั้นสิสับซอพี่น้องเอ๋ย ท่านค่อยข้ามาสร้าง ท่านให้แก่เขาพราหมณ์ ตามกลเกี้ยวมีมาติดต่อ วรรณผะเหวดนั้นถืกไล่เข้าป่าไม้สีสร้างได้กวดสม นับตั้งแต่ผะเหวดถืกไล่เข้าป่าไม้ไปแล้วนั้น 9 เดือนกับ 15 มื้อ ฝนเคยตกกลับมาแล้ง ส่ำกันกับกำลังซ้อมอยู่ในขณะนี้นะ แล้งคักครับพี่น้อง บัดนี้ชาวบ้านชาวเมืองก็คิดได้ว่า โอ้ ถ้าเฮาได้พากันไล่มหาเวท พญาบุญมหาบุญเข้าป่า ฝนตกบ่ล่วงบ่ลง ไป เว้าแล้วก็ไปบอกพระราชา พญาสญชัยไปอัญเชิญผะเหวดเข้าสู่เมือง ละมื้อนั้น จอมบุญเจ้าองค์เอกชีพอย เมื่อนั้นนกนอฟ้าหูเมื่อนอมัวกาย เล็งโยธานังเนือง ประดมนิ้ว กวงเก่งย่านสมพันผู้วนาดคนลุกตั้ง ประนมนิ้วแม่นสู่คน แล้วจึงก้มกราบไหว้ทุนลาดโย ขอพระกุณาภายโปรดทำทาน เลี้ยง และความผิดมวลหมู่ข้ามวลมีแต่ปางก่อนแต่ปาง ก่อน ขอให้บาปเก่าเบื้อง หายเสียงเสื่อมสูญ เพราะ บัดนี้ บัดนี้ขอจากเชิญเจ้าจอมธรรม ลาผนวด มือ สืบสร้าง เป็นเจ้าว่านางปอง ของเมืองบ้านสีพีโนนคราช สื่อเผ่าเสือสกุลกว้าง คือก่อนกี่ เก่าหลัง ขอให้ขึ้นเป็นสัตว์กังอาณาพวกไพ ปกเกตเก่า กุมกวมอยู่เด่นแน่ทอน ขอพระกุณาเกื้อให้ฮับขันนิมนต์ เข้าบาทฮับเอาขันดอกไม้ เสด็จเข้า แม่นสู่เมืองโอ้ โอ้ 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 พระองค์ เอ๋ย ผะเหวด ผะเหวดเอ้ย โอ้ย ผู้ใดน้อมาเอิ้นน้อ กำลังนอนเด้นี่
เสด็จพ่อเองสันดอกลูกหลา
ฮะ เสด็จพ่อสันติ บุญแนวใดน้อ โอ้ย ลูกเอ้ย อันอย่าสิเว้าอยู่ทางในลูกหลา เปิดปักประตูมาหาพ่อแน่ กำลังนอนอยู่เสด็จพ่อเอ้ย สิเปิดประตูก็น่า แอด โอ้ ประตูก็บ่ได้หยอดน้ำมัน <laughs> อยู่ป่าเนาะ บ่มีน้ำมันพอ ไปจังใดมาจังใดเนาะเสด็จพ่อเด้เนาะ โอ้ย นับตั้งแต่ซาวบ้าน คือว่าพ่อนี่ไล่เจ้ามาอยู่เขาคีรีวงกต ฝนพัดมาตกติลูกหลา บัดนี้ชาวเมืองนั้นก็คิดได้ว่าไล่มาหาบุญ ก็เลยพากันมาเชิญเจ้าเข้าสู่เมืองสันดอก ฮะ สิเชิญลูกเข้าสู่เมืองว่าสันติ โอ้ย บ่คือดอกพ่อ กำลังเครียดอยู่ใดเด้พ่อ โอ้ย อย่าว่าจังซั่นลูกหลา ผิดเทื่อเดียวอย่าเผาฆ่าเนาะ บ่มีผู้ใดดอกผิด ยกโทษให้พ่อกลับเนาะลูกหลาเนาะ โอ้ย ก็บ่แล้วเนาะพ่อเนาะ กำลังเครียดอยู่ก็ยังว่า ให้เครียดก่อนแม้ มันจังคือเนาะ <laughs> บัดนี้มาฟังปันอันผะเหวดสิกล่าวต่อ เสด็จพ่อว่านั่นสิจาเว้าว่าจังใด บัดนี้ บัดนี้ จะกล่าวถึงพานพื้นองค์เอกชีไพ ฟังยินชาวเมือง มวลไพร่พลได้มาพร้อม พากันเล็งตุ้ยน้อม ให้ฮับขันนิมนต์ฮับบาตร เชิญเข้าเมือสืบสร้าง ของตุ่มละไพเมือ พระจึงได้ต้านต่อ ปีตุเลศสนชัย ยามข้าครองเมืองสีพี เวนังปองเด้อน้อ ว่าเป็นเจ้า 10 ประการถ้วน ทรงธรรมทรงทลาด สืบแบบเบื้องบูฮานพุ้น แต่ประถม ดังลือพ่อเจ้าพร้อมหมู่ละเจ้าเมือง พากันขับข้าหนีจากเมืองดอกไกลบ้าน ไกลกงกว้างแหมไผว่าพงเถื่อน เอาหมู่เนื้อ โอ้ โอ้ เป็นเพื่อน เป็นพ้อง เพื่อนว่าฮักเที่ยวพ้อง บัดนี้ว่าคิดได้สิไขได้ว่าคืนขอบ เมืองหลวง เชิญปีตา นางปองน้อว่าเป็นเจ้า อันนี้พ่อเอ๋ย เสด็จพ่อเอ๋ย กำลังเครียดอยู่ได้นี่ มันบ่คือ มันบ่แม่นดอกเสด็จพ่อ อันนี้บ่สมควรแท้ คำเคือง คำเคืองแต่ปางก่อน พอได้ขับไล่หนีเบิกโนบ้าน นี่แล้ว ว่าบ่คืน โอ้ย โอ้ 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 เสด็จพ่อ โอ้ย นี่ก็บ่กลับดอกพ่อ กำลังเครียดอยู่แหม ยังคิดเห็นอยู่เด้ คำพ่อที่ไล่หนี แม่ว่าแต่มาที่ สิจ้าเว้าสิขอเสด็จพ่อจั่งใด เสด็จพ่อก็บ่ยอมอภัยโทษให้ บอกว่าแต่แล้ว เรื่องของหมู่เจ้า ว่าซั่นว่า ยังเครียดอยู่เด้เสด็จพ่อ บัดนี้ พี่น้องเอ๋ย ผะเหวดก็บ่คืนบ่เมือกับเสด็จพ่อแล้วบัดนี้ พญาสญชัยสิว่าจั่งใด ฟังกับพี่น้องบทต่อไปเนาะ เมื่อนั้นกษัตริย์ไทย สญชัยปิตุเรศ ทั้งแม่เจ้าฟังถ้อน สิกล่าวก่อน
สององค์เยื่อยอมไขว่าเด้อขอโทษ
พ่อขอโทษเจ้าหลายๆ ลูกหลา พ่อได้ผิดแล้วล่ะ กินข้าวคำเดียวมันบ่อิ่มได้ลูกหลา หมกปลาแดกตั้งจก